ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาววิชุดา ศิกรินทร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบำเหน็จณรงค์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบำเหน็จณรงค์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่ ดังนี้ 1. นางสาวเอี่ยมศิลป์เพชรนอก ครูกศน.ตำบล 2. นายกิติพร สวัสดิ์ไทย ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน 3. นางทันชิตาสิริวัฒนโชติกุล ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ขอรับการประเมินคัดเลือกการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล สกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอบำเหน็จณรงค์ ตั้งอยู่บริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเพชรพัฒนา ตำบลโคกเพชรพัฒนา อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ มีเนื้อที่ 100 ตารางวา ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมิน 5 ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ สกร.ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ได้จัดทำข้อมูลในฐานระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ที่เป็นปัจจุบันและสมบูรณ์ อาทิเช่น ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร บัญชีคุมสื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ สมุดลงชื่อผู้ใช้บริการ สื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ สมุดคุมชื่อผู้เข้ารับบริการ สกร.ตำบลต่อเดือน ข้อมูลคณะกรรมการ สกร.ตำบล รายงานผลการดำเนินงาน มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ตำบล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยได้รับการอนุมัติการใช้แผนจากผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน 5 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 105 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 135 คน รวมทั้งสิ้น จำนวน 245 คน การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนการเรียนรายบุคคล มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบโดยทั่วกัน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบโดยทั่วกัน ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษา จำนวน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีนักศึกษาเข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ NNET และ e-exam สรุปผลการสอบปลายภาค และผลการสอบ NNET ครูและผู้เรียนร่วมกัน เข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ผ่านเว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือสื่อออนไลน์อื่น ๆ จัดทำระบบช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านผู้เรียน บันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม จัดทำบัญชีลงเวลาของผู้เรียน และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน รายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรม ปพช ผู้เรียน รายงานผลการจัดกิจกรรม รายงานการติดตามผู้สำเร็จการศึกษา จัดทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดกิจกรรมที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ เช่น การจัดโครงการแข่งขันกีฬา ต้านยาเสพติด รายงานผลการตรวจสุขภาพของผู้เรียน สอดแทรกเนื้อหาของคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีให้กับผู้เรียน จัดและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ คิดอย่างวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น เช่น การแข่งขันทักษะวิชาการ และการประกวดโครงงานของนักศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ทุกระดับ คิดเป็นร้อยละ 89 ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปทุกคน และมีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับจำนวน 21 คน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง จัดโครงการและสรุปผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รายงานผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สรุปผลการนิเทศ ติดตาม การนำความรู้ไปใช้ การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกเพชรพัฒนา และจัดทำสมุดบันทึกรายชื่อของผู้รับบริการในแต่ละวัน บันทึกการอ่านของผู้รับบริการ สมุดเยี่ยม และแบบสรุปผลการจัดกิจกรรม คณะครู สกร.ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เช่น ประชุมประจำเดือนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้าน ประชุมการจัดทำแผน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเพชรพัฒนา จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดทำสรุปรายงานผลการประชุม และรายงานผลการจัดกิจกรรม ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 คณะครูสกรระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ ดำเนินโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการสร้างเครือข่ายดิจิทัลระดับชุมชน ส่งเสริมการรู้หนังสือ โครงการส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้สูงอายุ อาสาสมัครสกร และสรุปผลการจัดกิจกรรมของโครงการต่างๆ ด้านคุณธรรมจริยธรรม การมีวินัย การปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ โดยคณะครูสกรระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ได้ถือปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด จัดทำสมุดลงเวลาปฏิบัติราชการ สมุดบันทึกความดี รายงานการประชุม แฟ้มสะสมผลงาน รายงานผลการดำเนินงาน และได้รับเกียรติบัตรครูดีในวันครูที่ผ่านมา ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ มีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ หรือสื่อการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีเทคนิคการประชาสัมพันธ์ มีความพึงพอใจของผู้เรียนและผู้รับบริการ โดยคณะครูสกรระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ได้ร่วมกันจัดทำสื่อ นวัตกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การบันทึกหลังการสอน มีระบบการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดี การประชาสัมพันธ์อย่างหลากหลาย ต่อเนื่อง และเป็นปัจจุบัน และมีแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนและผู้รับบริการ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกรระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของสกรตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ ได้แก่ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นต้น เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity สกร.ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ด้านผลสัมฤทธิ์ที่มีผลคะแนน NNET ดีเด่น มีการปฏิบัติที่ดี Best Practice มีการวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุของปัญหา จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา มีแผนการดำเนินงาน มีการรายงานผล มีการเผยแพร่ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ จัดทำห้องเรียนออนไลน์ อีบุ๊ก QR Code เพจ แฟนเพจ Facebook LINE ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ YouTube รวมทั้งจัดทำวิดีทัศน์รายวิชาต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำแผน โครงการ กิจกรรมการเรียนรู้ รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ แหล่งเรียนรู้ และแบบติดตามผู้เรียน ผู้รับบริการ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุม และเป็นระบบ โดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยจัดทำสื่อเทคโนโลยีที่นำไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เช่น Google Classroom คอมพิวเตอร์ YouTube เป็นต้น ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership สกร.ระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา ได้จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ และร่วมจัดการเรียนรู้ มีอาสาสมัครสกร.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการดำเนินการจัดกิจกรรมตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในระดับพื้นที่ของสกร.ตำบล ในการจัดการเรียนรู้ มีภาคีเครือข่าย ได้รับรางวัล จากการร่วมกิจกรรม ส่งเสริม สนับสนุน จัดการเรียนรู้ของสกร.ตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศกรระดับตำบลโคกเพชรพัฒนา มีการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีแนวทางการพัฒนา หรือต่อยอดเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน รายงานการจัดกิจกรรม การใช้เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ รายงานการติดตาม การนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมไปใช้ มีการเผยแพร่เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมผ่านช่องทางต่างๆ